ไม้ไอ้นี่อันไม้ของตัวกี่เลนตรงนี้ ไม่ คือนี่ถ้าเรียกว่าคมไม่คมนะเล่มนี้
ไม่คม มันจะกระด้าง ผมรับยังไงก็ไม่คมเลย
ว่าที่แดงอันนั้นถ้าหนุ่ยเอาด้วยแล้ว
ฮะ
ที่แดงปกติผมไม่ผมเอาที่แดงไงมันที่อันที่มันไม่ยอม เล่มนี้คม นี่เล่มนี้คมหนึ่งตัว
โอ้ยดังเดียวนะเจียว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 ตัว
อืม
เอาไปใจคิดเลยอ่ะ
ไป
เล่มนี้จะคมมากกว่า
ผมเจียวเจียวเจียวดังดังดังเจียวเจียวเลย
เล่มนี้จะคมเจ็ด
อ่ะนี่เล่ม เอามานี่เลย
เล่มนี้ไม่รู้เล่มมันคมถ้าผมเดียว
เล่นเล่นเล่นอะไร
อันนี้550
โบ้นะตัว
เบามีหนักก็มี
เล่มนี้เหมือนนั่นหนึ่งตัวกับเล่มเหล็ก
แต่
จุบไฟแรงไป
ดำสั้นแรงของเรา
ถ้าเป็นนักดีวะแต่ นักมัน
ต่อดำอีตา
ต้องออกแรง
โอ้ <laughs> ทำสั้นให้ต่อด้าม ทำยาวให้ตัดทิ้ง
สั้นแรงของเรา
เล่มนี้จะเหมือนนั่นหนึ่งตัวกับเล่มนู้น
<laughs> นะ